Black Eagle reporting. Eagle pilot. Gunner in position.
Unit lost. Our ally is under attack.
ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ หากใครสนใจสร้างรายได้ออนไลน์ด้วยการเทรด binary option ผมก็มีแพลตฟอร์มโอนเทรดมาแนะนำครับ เพียงแค่คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใส่อีเมล password กดยอมรับข้อตกลงแล้วลงทะเบียน แล้วทำการเติมเงินขั้นต่ำที่ 20 เหรียญเท่านั้นครับ แล้วทำการวิเคราะห์ครับ ถ้าหากเราวิเคราะห์คาดการณ์ถูก แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ทุกที่ทุกเวลา อย่าลืมครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างครับ ไปชมคลิปกัน
อ๋อมาจากสปป.ลาว อ๋อมาจากประเทศเพื่อนบ้านเนาะขอบคุณมากครับ ขอบคุณหลายๆเด้อ มาครับอันนี้ 3 vs 3 นะครับมาที่สีแดงครับคุณเวปปี้ครับเป็นเกาหลีใต้เนาะ คู่กับสีเหลืองครับคุณ DBD เป็นอเมริกาแล้วก็สีเขียวครับ คุณ โรลิคอนนะครับเป็นอิรักนะสีเขียวแล้วก็ฝั่งนี้ครับอันนี้สีชมพูคุณปาป้าอิงครับเป็นคิวบาอยู่กับสีส้มนะครับสีส้มคุณ เข้าตู่ไทยเข้าตู่ ra2 เนาะ เข้าตู่ ra2 เป็นลิเบียนะครับแล้วก็ สีน้ำเงินเนาะสีน้ำเงินคุณเดลินครับเป็น เยอรมันนะครับอันนี้คุณข้าวตู่ใช่ไหมอ่านว่าข้าวตู่เนาะ คุณนี้คุณข้าวตู่นะครับ มาช่วงแรก อันนี้ก็เป็นการยึดลงมันครับช่วงมันก็จะมีนี่ครับมีตึกให้เอาคนมาเข้าไว้กันอยู่นั่นนิดนึงเนาะโอ้ได้ตัวนี้ไปแล้วเรียบร้อยครับ โรงน้ำมันตัวนี้คุณเป็นคุณป้าป้าอีเนาะที่ได้ไปมีการแหลกนิดนึงเนาะ แหลกหน่วงๆแต่น่าจะได้อยู่นะครับ สีแดงวิ่งเข้าบ้านนะครับโอ้ ดีนะไม่เห็นฝูงคนครับนี่ครับน่าจะเอาคนมาเข้าตึกไปหรือเปล่าเนี่ย โรงน้ำมันตัวนี้มี4โรงเลยนะครับ แมตช์นี้ไม่มียูรินะครับทุกคนมาดูว่าใครจะแตกก่อนกันเนาะ นี่ครับฝั่งคุณเวปปี้ครับก็เอา pin box มาตั้งไว้ตัวนี้เนาะ GI มาน่าจะเอา GI เข้า ตึกหรือเปล่าเนี่ย ตัดมาด้านบนตัวนี้สีเขียวได้ไป2นะครับคุณ โรลิคอนได้ไป2เนาะ นี่ครับสีแดงน่าจะได้ลงตัวนี้ด้วยครับสีเหลืองแบ่งกับเพื่อนเนาะ อ้าวตายครับเจอแมงมุมครับ วิ่งกลับแล้วครับ ฐานพนมก็มีนะครับ2ฐานตัวนี้เนาะ โอ้นี่สีเขียวครับมาตั้งแรกอยู่ตรงนี้เลย โอ้โห นี่ครับอุ้ยเข้าได้ไหมเข้าได้ก่อนครับฐานพนมครับ สวัสดีครับรายงานตัวครับ สวัสดีครับ โอ้ฝั่งนี้เล่นบังเกอร์นะครับว่าไม่ได้เอามาเข้าตึกไว้ตัวนี้เนาะเอาเข้าบังเกอร์เลยครับสร้างบังเกอร์มาเลย มีใครลงน้ำยังเอ่ยยังไม่มีใครลงน้ำนะ นี่ครับ การเดียนอ้าวพูดปุ๊บลงปั๊บเลยครับนี่ครับสีเหลืองลงน้ำแล้วเรียบร้อยครับ คุณ DBD เหมือนจะได้ยินเสียงโลมาเลยครับ สีแดงยังไม่ลงน้ำนะ ผลโลภของใครครับผลโลภของคุณ DBD จะไปหาใครครับจะเอามาเข้าบังเกอร์หรือเปล่าหรือว่าจะบุกเลยครับ เหมือนได้ยินเสียง Rocketeer มาแล้วนะ เสียงใครยังไงโอ้ Rocketeer มาครับ Rocketeer สีน้ำเงินครับจะมาตัดลงน้ำมันครับแต่เขามีป้อมสอยตัวนี้อยู่นะ นี่ครับถอยครับต้องถอยครับเห็นป้อมสอยต้องถอยครับโอ้โห แต่ไฟฟ้าหมดแล้วเรียบร้อยครับเอ้านี่ครับขึ้นมาเอาแค่รถแรกเฉยๆเนาะ สวัสดีครับคุณน้ำค้างสวัสดีครับ นี่ครับมาตัดต่อครับพยายาม อุ้ยคุณเดลินพยายามเอามาตัดลงน้ำมันนะของคุณเว็บปี้ยังไงครับ จะขึ้นป้อมสอยทันหรือเปล่าครับ ตังจะมีพอไหม ทางพอครับแต่ไม่รู้ว่าจะสร้างทันหรือเปล่าครับป้อมสอยนี่ครับลงน้ำมันจะแตกแล้วนะครับ อู้ไอบีมาแค่คันเดียวนี้ไม่น่าทันนะถอยแต่ฝั่งนี้เลือกที่จะถอยครับ ตัดมาอีกทียังไงฝั่งนี้มีลงรถอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับคุณดูริคอนครับ ปั๊มไลโน่มารัวๆครับรอเข้าครับไลโน่แบบนี้ ฝั่งสีชมพูก็เปิดแบบมาเรื่อยๆครับนี่ครับ มี Desolator มาด้วยนะครับ
Boris has arrived.
ฝั่งนี้สีชมพูก็คุมโซนครับฝั่งของคุณปาปาอิงแล้วก็ตัวนี้เป็นของคุณ DBD ไปนะครับ คนมาเข้าตัวนี้ไว้ก่อนเนาะ ตัดมาที่สีน้ำเงินยังไม่ลงน้ำนะครับมี Battle Lab มาแล้วเรียบร้อยครับ อู้นี่ครับ Iron Curtain มาแล้วเรียบร้อยครับฝั่งคุณปาปาอิงครับ อู้ลงรถออกมาอยู่ข้างนอกครับเอาวิ่งมาก็ตายครับมีบอลิสนะครับ ไลโน่เริ่มมาแล้วครับนี่ครับโอ้ Desolator ครับโดนครับโดนครับ ตั้งด้วยครับแล้วก็ยิงด้วยครับ อ้าวเคลียร์ได้ครับต้องถอยครับ ตัดมาที Rocketeer มาแล้วครับเอามาเคลียร์ก่อนครับน่าจะมีคนมาเมื่อกี้ Black Eagle หนึ่งลำครับอู้คีรอฟรีพอร์ติ้งก็มาครับของใครครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ
Kirov reporting. Seal ready.
เอามาเปิด map เฉยๆครับ คีรอฟรีพอร์ติ้ง อู้นี่ครับของสีเขียวครับ คุณรีลิคอนมานะครับ คีรอฟมาแล้วคีรอฟจะไปไหนครับโอ้โหแน่ชัดครับรู้เลยครับว่าจะไปไหนผู้ฝั่งนี้เลือกที่จะขึ้น Iron Curtain
Boris has arrived.
มาอยู่บ้านคุณปาป้าอิงนะครับคุณเดลินครับ นี่ครับมาแล้วคีรอฟลอยมาแล้ว ฝั่งนี้ก็มีป้อมสอยแล้วนะ มาดูครับว่าฝั่งคุณปาป้าอิงจะรู้ตัวหรือเปล่าครับว่าเจอคุณ โรลิคอนนี้มาแล้วครับคีรอฟฝั่งนี้สีแดงก็มาครับไบเกิลครับไบเกิลทิ้งบอมใส่ไหนครับเอาไม่ได้ทิ้งบอมนะแต่ตัดแบทแลบนี่ครับไบเกิลตัดแบทแลบไปแล้วเรียบร้อยครับแบทแลบของคุณเดลิงครับ โอ้โหเจอคุณเวปปี้ครับมาตัดไปครับ แต่นี่ครับมาแล้วคีรอฟมาแล้ววิ่งเข้าแล้วครับโอ้โหลงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ด้วยครับเอาแล้วไงครับ จะเอาอยู่หรือเปล่าครับคุณปาปอิงครับน่าจะเห็นแล้วครับแบบนี้ครับนี่ครับแต่มีป้อมสอยนะครับมาครับ แต่ป้อมสอยมันจะไม่ทันใช่ครับมันมีป้อมตัวเองครับ ก็มีแปลกๆนี่ครับฝั่งนี้เลือกที่จะเคลือบไปเลยครับ อู้เรือบั้งไฟก็มาครับตุ้มไปแล้วครับฝั่งคุณป้าอิงครับโดนก่อนครับเอาแล้วครับ คุณลูริคอนครับตัดแล้วครับ เอาคีรอฟไม่ทำงานครับคีรอฟไม่ได้บังคับต่อนะครับฝั่งนี้ปั๊บรถฐานเดี๋ยววิ่งแล้วครับนี่ครับ ฝั่งนี้ก็ตัดไปเรื่อยครับจะตัด Iron Curtain ครับนี่ครับ Iron Curtain แตกแล้วเรียบร้อยครับมีเรือบั้งไฟมาด้วยครับคุณโอริคอนครับเอายังไง โอ้โห นี่ครับตัดไปเรื่อยครับ battle lab ก็น่าจะแตกครับแบบนี้บ้านเสียหายเลยครับคีรอฟลำเดียวรู้เรื่องหรือเปล่าครับแบบนี้ครับ ได้ไปหลายคนไปด้วยครับโอ้โห นี่ครับต้องพับ MCB ไปหาเพื่อนนะครับนี่ครับเพื่อนเพิ่งมาช่วยนะเพื่อนเพิ่งเห็นครับ แต่จะเห็นเรือบั้งไฟหรือเปล่าครับนี่ครับเรือบั้งไฟอยู่ตรงนี้นะ จุดมาแล้วตัดลงแรกครับนี่ครับตัดกันตัดลงน้ำมันนะครับ โอ้ยใส่กันนะครับตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ เหมือนได้ยินเสียงโคโนไปไหนเลยวะ เสียงโคโนไปไหนครับ เหมือนได้ยินเสียงโคโนแล้วเมื่อกี้ สีน้ำเงินไม่ทราบว่าโคโนตัวไหนไปครับเมื่อกี้ ตัดมาทีนี่ครับ ใช้ล็อกเทียมาแล้วครับ โอ้โหสีแดงก็มีล็อกเทียมาเหมือนกันนะครับนี่ครับจะเจอกันหรือเปล่าไม่สนใจครับของสีแดงพยายามใช้ BLACK อีเกิ้ลครับนี่ก็ เจอ BLACK อีเกิ้ลครับเรียบร้อยเลยครับตอนนี้มีป้อมสอยมาแล้วนะ โอ้โหแตกแล้วครับฐานเดียวของสีน้ำเงิน โอ้โหเจอ BLACK อีเกิ้ลยิงนะครับน่าจะ2ชุดเนาะเมื่อกี้แตกครับนี่ครับ2ชุดแตกนะ อ้าว nuclear missile มาแล้วครับ ของคุณข้าวตู่นะครับ นี่ครับสีชมพูต้องมาอยู่บ้านเพื่อนนะครับ ผลล่มลงมาครับนี่ครับผลล่มมาแล้วฝั่งนี้ต้องเอามากันนะครับ น่าจะเคลียร์ได้ครับ สีแดงก็ใช้ BLACK อีเกิ้ลมารัวๆครับตัดไปเรื่อยๆครับแบบนี้สีน้ำเงินน่าจะแย่คุณเดลิงครับ บายหลายคนก็ไปแล้วเรียบร้อยครับ เหลือแค่ลงรถนะครับแบบนี้โอ้โหบันเทิงสิ มาต่อครับยังไงตัดลงรถเรียบร้อยครับโอ้ยน่าจะหมด unit สู้แล้วนะครับคุณเดลิง ตรงโรงน้ำมันตัวนี้ยังไม่ได้ยึดนะเดี๋ยว2โรงนี่ครับมีคนเหลือไว้ให้ด้วยแต่ยังไม่มีใครมายึดนะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็มีแฟกแคก มากันบ้านนะครับนี่ครับ เอายิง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 จะตัดลงน้ำมันครับ โซนกันหน้าบ้านครับ ต้องรอดู Black Eagle จะไปไหนครับอีกชุดหนึ่งครับนี่ครับมาแล้วครับ Black Eagle ครับ จะไปหาผู้ใด มาครับเรามาดูกันครับ Black Eagle จะไปไหน บินแล้วสำรวจ map แล้ว ครับมาแล้วครับ Black Eagle reporting ครับ เรือบั้งไฟก็ขยับมาแล้วนะโอ้โหฝั่งคุณข้าตู่จะเจอหรือเปล่าครับมาแล้วครับ ตอนนี้บินวนครับบินวนครับ จะเข้าไหนครับจะเข้าไหนอยากจะเข้าฐานใหญ่ครับแต่จะร่วงก่อนครับนี่ครับร่วงก่อนหนึ่งลำไม่แตกนะครับอูจะตัดฐานนิวเคลียร์ missile ครับไม่ได้ครับนี่ครับ โอ้โหแบบนี้ Black Eagle ร่วงหมดนะครับนี่ครับเปิด map ไว้ครับเปิด map ไว้เพื่อน ไม่ได้ครับนี่ครับฝั่งนี้มาแล้วครับ เรือบังไฟสองลำครับจะตัดฐานนิวเคลียร์ missile แน่นอนครับแบบนี้น่าจะตัดได้หรือเปล่าเอ่ย โอ้จอดแล้วมันจอดแล้วมันจอดแล้วตัดสายบีดบึ้มครับตัดลงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ครับ จะแตกแล้วนะ ไม่มี flak track มากันคือแตกนะครับ แตกได้นะครับเนี่ย ต้องมี flak track มากันครับ ป้อมสอยอันเดียวเอาอยู่ไหม เอาอยู่อยู่นะครับ โอเคป้อมสอยพออยู่เนาะต้องขึ้นป้อมสอยสักอันหนึ่งน่าจะโอเคเลยนะครับแบบนี้ มาครับมาที่สีแดงขยับมาเรื่อยๆครับโอ้โหฝั่งนี้ใส่กันแล้วครับเอาไงสีเขียวเจอสีชมพูโอ้สีแดงมาช่วยครับมีกิลลี่มาด้วยครับคุณเวปปี้ครับมีครับวิ่งใส่ครับตัดเลยครับตัดลงรถครับโอ้โหลงรถสีชมพูไปแล้วครับคุณปาไปอีก นี่ครับมาแล้วครับไลโน่ของคุณเข้าตู่ครับไลโน่ของคุณเข้าตู่มาช่วยนะครับฝั่งนี้มี มิลาดแทงด้วยนะครับเอาใส่กันให้ยับใส่กันฟูมิลาดแทงมันยิงรถแรงมากครับเอาแต่จะเอาอยู่หรือเปล่าโอ้ยคุณปาไปอิง โอ้โหบอกว่าเขาไม่ถัดแบบนี้เนาะ อะไรครับเนี่ยตุบตับตุบตับเรียบร้อยครับคุณป้าบิงยอมแพ้เลยครับ โอ้โห
Player defeated.
ไปแล้วเรียบร้อย nuclear missile กำลังจะพร้อมใช้งานพร้อมใช้งานนะครับ nuclear missile ครับ จุดไปแล้ว nuclear missile ลงบ้านไผ่ ผมบ้านใครครับสีแดงไหม อู้ลงที่ลงบ้านนี่ครับบ้านสีเขียวแล้วก็ยอมแพ้เลยครับเอ้า ไม่ไหวครับแตกไวคนหนึ่งครับทุกคน เรียบร้อยเลยครับกลายเป็นคุณ เวปปี้คุณอะไรเนี่ย โรลิคอนแล้วก็คุณ DBD ก็เป็นฝ่ายชนะไป